กลับมาอีกครั้งกับเกม เอ่อ Level Devil ก็ ต่อจากครั้งที่แล้วนะ ไปเริ่มเลยเบา ก็ดูจะไม่มีอะไรมั้ง <laughs> โอเค ไป อู้ โอเค แต่แรกๆยังถือว่า เออ กำลังจะพูดเลยว่าด่านแรกค่อนข้างง่ายอะไรนะ เออ โอเค อืม คือเล่นงี้เลยเหรอ เออ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย เฮ้ย โอเค อืม เอะ เอ้ย โอเค ไป ต่อมา create เหรอ การสร้าง อ๋อ เออ โอ โอเค อืม ฮะ What?
Bruh.
โอเค What the fuck? เอ่อ โอเค เอ้ย เดี๋ยว เอ้ย โอ้โห เกือบ เอา What?
เอออ่าฮะโอเค ไม่น่าไว้ใจเลยวะ เออโอเคอะไรวะเออเออเฮ้ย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 เดี๋ยวไอเอาเฮ้ยเฮ้ย no God damn it push B โอเค อืม เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย What อะ What อ่าฮ่าฮ่าไปทางนี้ โอเค ไปไปได้ เอาเฮ้ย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  What เฮ้ยเฮ้ยโอเคอู้อืมอะโอ้ What? <laughs> ไม่ได้แอบ อืม โอเค เอ้า ฮะ โอเค เอ้ยโอ้มีอย่างงี้ด้วย แล้วกูจะไปยังไง อ๋อ โอเค เออ เออเออเอออ่าฮ่าฮ่าโอเคอู้อืมโอ้เอาเฮ้ย What โอ้ โอเค ใจเย็นใจเย็น โอเค ไป วู้ ต่อมา River Swiss เหรอ What Hell the โอเค <laughs> มันมันไม่น่าไว้ใจยังไงไม่รู้ นั่นไง นั่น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 เอ้ย โอเค เอ้ย เออ ต้องรอให้ เออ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  แม่งต้องทรงตัวทรงตัว เออ เออเอ๊ะ เหมือนมันเร็วขึ้นไหมวะ อ่ะโอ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 เคโอเคอู้ อืม ว่าอะไร โอเค อ่ะ อืม โอเค โอเค ฮะ ฮะ เอออ่ะ อ่ะ โอเค เออ What โอเค <laughs> ไม่ได้แอม โซโกโซโกโซโกสักอย่างอะ อ๋อ What? <laughs> ไอไอการขยับแบบนี้มันมันมันแอบยากนะ เบรอ นั่น โอเค <sighs> เอ่อ กูควรไปทางไหน เอา โอเค เอาเฮ้ย โอเค ทันทันทัน อู้ อืม โอเค โอ้ อันนี้ต้องรีบแล้ว What? อืมโอเค อู้ เกือบ อืม อ้าวเฮ้ย ฮะ โอเค โอเค ต่อมา บอมส์ ระเบิดเหรอ เออ เออเอาเฮ้ย โอเค โอเค แรกๆมันก็ง่ายแหละแต่หลังๆ เออ มีเลี้ยวมาด้วยอะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่ได้แอม อืม เออ อู้ เอาเว้ย What? เอาอู้โดด โอเค
One hour of
ปุ่มเอาเว้ย ฮะ What? มันเอาแบบกลับด้านมานี้ด้วยอ่ะ ปักกล้วย โอเค อือเอาเว้ยอู้หู ฮะ โอเค ฮันนะ เออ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  ฮันนะ เออ มีแกล้งกันอย่างนี้ด้วย โอเค โอ้ ต่อไป Bullet ทำไมกูนึกถึงเพลงไอ้ Dodge Bullet เลยวะ กูไม่เอาขึ้นมาแล้วกันเพราะกลัวติดลิขสิทธิ์ โอเค ฮะ มาเล่นอย่างนี้เลยเหรอ เออ พอแค่นี้แล้วกัน